สำหรับใครที่ใช้ Toyota รถตู้พ่อบ้าน Alphard Vellfire 40 นี่เลยครับ ตัวเด็ดตัวจบ ใส่ไปนี่เลยครับ ตัวนี้เลย RSR ตัวนี้ท็อปที่สุดนะครับ เป็น Super i street use ได้ ซิ่งได้ ครอบคลุมครบวงจร อุปกรณ์ที่ได้มาเหล็กกันโคลงลูกหมากกันโคลงโช้คหน้าหลัง strut ปรับเกลียว ในส่วนของตัว strut ปรับเกลียว ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม และในส่วนของสปริงเป็นระบบ progressive ไทเทเนียม ในส่วนของตัวโช้คสนนราคาอยู่ที่ 70,000 กว่าบาท เรามาดูกันอีกต่อเนื่องนะครับ นี่เลยฮะล้อนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่ากระแสโคตรแรงสำหรับล้อ 2 ชิ้นเป็น raceforged ตัวนี้ลายก้านวาย ขอบดำเงา ก้านดำด้าน โลโก้สีแดง ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ประมาณแสนปลายๆ ต่อเนื่องกันเลยนะฮะ ในส่วนของยางจัดไปฮะ ยางตัวนี้ดีที่สุดในท้องตลาด จะเป็นยางมิชลิน Pilot Sport 4S ตัวนี้ต้องบอกเลยใช้ยางเบอร์ 2 4 5 4 5 20 บอกเลยจัด fitment มาเต็มซุ้มมากๆ ลูกค้าตั้งโจทย์มาอยากให้ไม่ต้องโหลดเยอะ ผมจัดให้เลยนะครับคันนี้ต้องบอกเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ต่อเนื่องฮะ ระบบเบรกนะครับ ตัวนี้ใส่เป็นเบรก Brembo GT นะครับ เลือกเป็นสีแดงคุมโทนด้วย hub สีดำ ตัวนี้เลือกจานเป็นลาย Type 3หมุด H Bubble และพร้อมกับระบบเบรกมือไฟฟ้าของ Brembo แท้เต็มระบบเบิกใหม่ โดยส่วนใหญ่นะครับ ลูกค้าก็จะมีความไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางผมดูแล แล้วก็ต้องบอกเลยว่า บริการสุดชีวิตแต่คิดตังค์และที่สำคัญนะครับผ้าเบรกทุกอย่างเป็นของ Brembo ทั้งหมด คันนี้สายเบรกใช้เป็นของเฮลนะครับ ในส่วนของขาเบรกแท้ตรงรุ่น เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้จะสวยงามลงตัวแค่ไหน ภูมิใจนำเสนอกับงบประมาณ Vios หรือยาริส1คันนะครับ ยังไงต้องกราบขอบพระคุณนะฮะ ลูกค้าที่ไว้วางใจให้ทางผมเบนซ์บอยการยาง ดูแลเป็นส่วนหนึ่งให้รถท่านนะครับ บอกเลยผมดูแลเต็มที่ดีที่สุดแน่นอน เบอร์ติดต่อนะครับ 063-546-5963 โอเคนะครับ ยังไงฝากด้วยนะฮะสำหรับเจ้า Vellfire Alphard 40 บอกเลยราคามิตรภาพแน่นอนนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณครับ